เช็ควิธีไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ เมื่อโลกออนไลน์กลายเป็นภัยเต็มไปด้วย fake news ปัญหาที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ของโลกยุคดิจิทัลก็หนีไม่พ้นเรื่องของ fake news นะคะ เพราะว่าการสื่อสารแบบ new media ทำให้สื่อหลักเปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยเป็นทีวีแบบออฟไลน์ก็กลายไปเป็นโลกออนไลน์เข้ามาเป็นสื่อหลักแทน ทุกวันนี้เราก็สามารถเป็นได้ทั้งผู้รับข้อมูลแล้วก็ผู้ส่งข้อมูลนะคะ ข้อดีของมันก็คือคนเรามีอิสระในการสื่อสาร แล้วก็สามารถได้รับประโยชน์จากแพลตฟอร์มนี้อย่างเต็มที่ แต่ข้อเสียก็คือสื่อเหล่านี้เปิดช่องว่างให้ข่าวปลอมสามารถแพร่กระจายได้อย่างไม่รู้ตัวมากขึ้น กลายไปเป็น super spreader ที่แพร่กระจายข่าวปลอมไปอย่างรวดเร็ว และก็ส่งผลกระทบในวงกว้างค่ะ เราจะมีวิธีการรับมือยังไงให้รู้ทันแล้วก็ไม่ตกเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ อย่างแรกก็ต้องเข้าใจก่อนว่าข่าวแบบไหนบ้างถึงจะเรียกว่า fake news Fake news ก็คือข่าวปลอม ข่าวที่ถูกบิดเบือน หรือว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งก็เกิดจาก 3 สาเหตุหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. Misinformation ก็จะเป็นข่าวที่เกิดจากความผิดพลาดหรือว่าถูกแชร์ไปโดยความไม่รู้ เป็นข่าวที่ไม่ได้มีผลกระทบรุนแรง แต่มักจะทำให้เกิดการหลงเชื่อและความเข้าใจผิดๆมากกว่า เช่นเรื่องสุขภาพหรือว่าการใช้ชีวิต ที่บอกว่ากินยาอันนี้จะรักษาโรคได้ไม่เป็นโควิด ก็จะเกิดจากการโยงข้อมูลแบบมั่วๆ ที่ไม่มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้จริงค่ะ 2. Malinformation เป็นข่าวที่นำข้อมูลจริงหรือความลับของคนอื่นมาปล่อย เพื่อ discredit คนอื่นค่ะ เช่นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในที่สาธารณะ เพื่อทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าถูกคุกคาม 3. Disinformation Fake News อันนี้อันตรายแล้วก็ต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นข่าวปลอมที่จงใจสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นป่วน สร้างความแตกแยก แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับคนจำนวนมากค่ะ และใครเป็นคนทำ ทำไปทำไม คำตอบนี้เห็นได้ชัดสุดจากตัวอย่างที่ถูกยกมาพูดถึงบ่อยๆ อย่าง Information Operation หรือว่า io นั่นเองค่ะ เรื่องนี้พี่เฟื่องก็เคยทำคลิปสรุปไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้ แต่เดี๋ยววันนี้จ๋าจะ wrap up ให้ฟังประมาณนี้ละกันค่ะ io คือปฏิบัติการข่าวสารที่จะมีการสร้างกลุ่ม user ขึ้นมากลุ่มหนึ่งเพื่อร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลที่มีการตัดต่อ เติมแต่ง ตัดทอน หรือว่าทำให้เกินจาก fact ไป เพื่อใช้ในการโต้ตอบหรือว่าทำลายภาพลักษณ์ของฝั่งตรงข้ามค่ะ และในขณะเดียวกันก็โฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็สร้างข้อมูลชุดความคิดต่างๆ เพื่อชักจูงคนในฝ่ายเดียวกันค่ะ ในยุคที่เราต่อสู้กันด้วยข้อมูลนะคะ จะเห็นเลยว่าสื่อออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ของคนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องของการเมืองด้วยเหมือนกันค่ะ เมื่อเราต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยบนโลกออนไลน์ แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ก็คือการเป็น fact checker ที่ทุกคนจะสามารถตรวจสอบ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันจาก fake news ด้วยตัวของเราเองค่ะ 1. หาต้นตอแหล่งที่มาของข่าว เราควรตั้งคำถามก่อนที่จะเชื่อข่าวทุกข่าวเสมอว่าข่าวนั้นจริงเท็จแค่ไหน บางครั้งเรารู้สึกว่าอ่านแล้วน่าเชื่อมากเลย มีเหตุมีผล แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นข้อมูลที่ถูก make ขึ้นมาทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ปกติสื่อข่าวที่น่าเชื่อถือก็จะมีการอ้างอิงชื่อคนที่ให้ข่าวไว้อยู่เสมอ มีการระบุวันเวลาที่ทำข่าวไว้ แต่ถ้าหากไม่มีการอ้างอิงเลย เป็นคำพูดแบบลอยๆ เราก็สามารถตรวจสอบโดยเอาคำเหล่านี้ไป search ใน Search Engine ได้นะคะ ถ้ามี keyword หรือว่าคำที่ใกล้เคียงกันขึ้นมาเกือบทั้งหมด ก็มีแนวโน้มว่าข่าวที่เราอ่านอยู่จะเป็นข่าวจริงค่ะ แล้วก็ข่าวที่เป็นลิงก์เว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเช็คตัวสะกดของ URL ให้ละเอียดด้วย เพราะว่าเคยมีเคสที่มีการปลอมแปลงเป็นสำนักข่าวใหญ่ ๆ มาแล้วค่ะ การแชร์ภาพแชร์ quote คำพูดที่ตอนนี้เราเห็นกันอยู่เยอะๆ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนจะแชร์นะว่าเป็นรูปภาพที่ถูกตัดต่อหรือว่าเป็นภาพเก่าเล่าใหม่หรือเปล่า เบื้องต้นเราสามารถเอารูปนี้ไป search ใน Google Image เพื่อดูที่มาได้นะคะ ว่ารูปนี้มาจากใคร ถูกตัดต่อไปจากเดิมไหม หรืออาจจะไม่ใช่ภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พูดอยู่เลยก็ได้ค่ะ 2. ความน่าเชื่อถือของคนที่เผยแพร่ ยุคนี้การสื่อสารไวมากๆ ใครจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ เราจึงต้องมั่นใจก่อนว่าคนที่สร้างข่าวเนี่ยน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริง ๆ ค่ะ ยิ่งตอนนี้สังคมออนไลน์มี io เข้ามาแทรกแซงมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนแชร์ข่าวอะไรก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าไม่ได้มาจาก user ที่ถูกสมมุติขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมที่สร้างขึ้นจากเจตนาที่ไม่ดีค่ะ วิธีการแยกระหว่างคนจริงกับ io ก็สามารถทำได้จากการสังเกตวันเดือนปีในการสร้าง Account นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็น user ใหม่ๆ เพิ่งสร้างโปรไฟล์ขึ้นมา หน้าโปรไฟล์โล่งๆ แบบนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะ รวมถึงภาพโปรไฟล์ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ บางทีก็จะปล่อยโล่งๆ หรือว่าไม่สามารถระบุหน้าตาที่แท้จริงได้นะคะ เพราะว่าเขาปฏิบัติการลับอยู่ก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้นั่นเอง อีกอย่างถ้าคำพูดข้อความหรือว่ารูปภาพมีการส่งต่อซ้ำๆกับ account อื่นที่มีลักษณะแบบเดียวกัน อันนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าเขาทำงานกันแบบเป็นขบวนการ ที่มีการวาง pattern และก็รูปแบบในการสื่อสารไว้แล้วค่ะ 3. ความถูกต้องของเนื้อหา เราต้องแยกระหว่างความคิดเห็นกับ fact ออกจากกันนะคะ เพราะข่าวที่มีแต่ความเห็นก็อาจจะมีการใส่อคติของคนเขียนเข้าไปด้วยทำให้มันไม่เป็นกลางแล้วก็ไม่ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงค่ะ ก็จะตรงข้ามกับ fact ที่จะมีหลักฐานประกอบ แล้วก็สามารถพิสูจน์ความถูกต้องได้ อีกอย่างที่ควรระวังคือการพาดหัวข่าวและรูปประกอบไม่ใช่เนื้อหาข่าวทั้งหมด แต่ถูกเลือกมาเพื่อเรียกความสนใจจากคนอ่าน จะดีกว่าถ้าเราอ่านเนื้อหาให้ครบถ้วน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน ถึงสื่อออนไลน์จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด fake news แต่ในอีกทางหนึ่งก็สามารถเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบได้เช่นกัน ปัญหา fake news สามารถลดลงได้ถ้าทุกคนร่วมกันเป็น fact checker ที่รู้ทันและมีภูมิคุ้มกันในการต่อต้านข่าวปลอม หวังว่าวิธีที่จ๋าแนะนำไปวันนี้จะทำให้ทุกคนอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น และไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมแบบไม่รู้ตัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆมาเป็น fact checker ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ